ครับ
ดีค่ะ
ก็พบกับรายการเรียลรีวิวนะครับที่ดรีมคลินิกหมอทรงยศนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แขกรับเชิญมาหลังจากที่เสริมหน้าอกไปจริงๆครับสามเดือนโมทิว่านะครับทรงกลมไซส์ก็คือสองร้อยยี่สิบเนาะ
ค่ะ
ขนาดพอดีตัวนะครับอ๋อแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
ค่ะชื่อวิวนะคะอายุยี่สิบค่ะ
อ๋อคุณบิวก็อายุยี่สิบเป็นนักศึกษาแล้วก็จบคือจริงๆเรียนจบแล้ว
ค่ะ
เรียนจบแล้วก็ทำงานอะไรยังไงบ้างอะครับ
ก็เป็นเอ่อเชิงแบบ influ ค่ะแบบรีวิวพวกจิวเวลรี่รีวิวอะไรอย่างนี้แบบใส่รีวิวอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อเป็นสายรีวิวอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยแบบอยากแต่งตัวให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เนาะ อืมก็เคยมีปัญหาว่าใส่ใส่ชุดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใส่ชุดแล้วดูไม่มีอะไรเลยค่ะแบบว่าแบนไปเลย
อืม
<laughs> ก็เลยอยากแบบว่ามาทำเพื่อแบบว่าให้ดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ
<laughs> อ่ะ อันนี้ before เนาะ
ใช่ before
คือ ชุดสมัยนี้ถ้าแบบมันโชว์เซ็กซี่หน่อยมันก็จะอาจจะไม่มันโชว์แล้วมันก็จะไม่ค่อยเห็นเนินไม่ ทรงไม่สวยอย่างนี้นะ อ่าการเสริมหน้าอกเราก็ต้องเลือกให้มันพอดีตัวพอดีตัวด้วยเรา ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าต้องทำสามร้อยอะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือหนูเอ่อหนูไม่ได้เลือกไซส์ไม่ได้เลือกอะไรมาจากบ้านเลยก็เป็นคุณหมอแนะนำให้
อ่า อันนี้รู้จักกันมานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะรู้จักกันมาจากคุณแม่สิบปีที่แล้ว
<laughs> อ่า คุณแม่มาทำ แม่มาทำสิบปีแล้วนะครับทำทำที่ดรีมคลินิกนี่แหละนะอ่าคุณแม่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ใช่ คุณแม่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็ทรงสวยของเขาทุกวัน
อืมทำมานานแล้วก็ยังอยู่ได้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือใครทำมานานแล้วก็ สามารถมาตรวจได้แล้วก็ควรจะตรวจอัลตราซาวด์เออแมมโมแกรมเช็คด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทำเกินห้าปีแล้วก็ควรจะเช็คสักหน่อยปีละครั้งหรือสองปีครั้งอย่างเงี้ยเพื่อที่ให้ดูว่าซิลิโคนมันยังอยู่ดีหรือเปล่ามีปัญหาที่เนื้อนมอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มีเลยใช่ไหมยืนยันว่า <laughs> ทำมาตั้งนานก็ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีเลยค่ะไม่มี ค่ะ
สิบปีไม่ใช่ต้องเปลี่ยนนะมันอย่าแบบหลงเชื่อว่าบางทีบางคนก็บอกว่าสิบปีหมดอายุไม่ใช่ซิลิโคนไม่มีหมดอายุเพียงแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาเช่นไซส์มันไม่ใช่ทรงมันเปลี่ยนไป มีอาการเจ็บพังผืดขึ้นอย่างเงี้ยมันผิดทรงหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนไซส์เนี่ยค่อยมาเปลี่ยนเนาะแต่ใครทำหน้าอกไปก็คงจะต้องมีการตรวจประจำปีเนาะเช็คด้วยนะครับ เราก็มาถึงเราแล้วคุณแม่ก็เลยแนะนำมาว่าแม่ทำแล้วก็ดีตลอด
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ
เรื่องเจ็บเรื่องอะไรก็ไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นเนาะเรื่องทรงก็ยังดีก็เลยคิดว่าอ่ะของเราก็เลยศึกษาของที่ดรีมคลินิกมาด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงชอบทรงหรือว่าเทคนิคอะไรของที่ดรีมคลินิกยังไงบ้างหลังจากที่เราดูรีวิวที่ดรีมคลินิกมาเนี่ย
เออชอบที่ คุณหมอแบบว่าให้คำแนะนำแบบว่าทรงที่โอเคกับหนูแล้วก็ไซส์ที่พอดีกันกับหนูเพราะว่าหลังจากที่ทำมาเนี่ย เออไม่ไม่ปวดหลังเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปด้วย
อันนี้ก็ทำมาสามเดือนเนาะ
ค่ะ
ก็คุณบิวน้ำหนักสี่สิบสูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ บี เอ็ม ไอ ประมาณสิบเจ็ดก็ตัวกลางๆเนื้ออาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้เป็นคนผอมเนื้อน้อยแต่ทีเดียวนะแต่ว่าเป็นคนช่วงตัวไม่ได้กว้างเพราะฉะนั้นก็ไซส์มันก็เลยพอวัดให้พอดีตัวตอนมาปรึกษาบอกว่าเอาขอพอดีตัวไม่ได้มีไซส์อะไรในใจ
ค่ะ
อ่าก็ได้มาไซส์สองร้อยยี่สิบบางคนมันน้อยจังสองร้อยยี่สิบจริงๆแต่ถ้าคนตัวเล็กขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเนาะก็ก็เรียกว่ามันก็ใหญ่แล้วเนาะเนื้อเดิมมันมีอยู่สองร้อยกับสองร้อยยี่สิบซีซีนะมีเนื้อไม่เท่ากันกระดูกเป็นอกไก่นะนูนมากๆเลยตรงกลางเนี่ยเรียกว่าตรงกลางมีความห่างอยู่แล้วก็เนื้อมันมันเทออกข้างแล้วการที่เป็นอกไก่แล้วก็เป็นคนที่เนื้อคือเทออกข้างเนี่ยมันก็จะนมมันก็เลยไม่ชิดไงใช่ไหมเวลาเราใส่บราอะไรเงี้ยมันก็ดูห่างไม่ไม่เห็นร่องอะไรเลยอ่ะไม่เห็นเนินด้วยไม่เห็นร่องด้วย
ใช่ ไม่มี ใช่ค่ะ
ฉะนั้นหมอว่าใส่ไม่ต้องใหญ่มากถ้าต้องการให้มันพอดีตัวเนี่ย ก็ ขอแค่ครับ C ต้นๆหรือว่า C เต็มๆกลางๆเนี่ยนะครับก็ ประมาณสองร้อยยี่สิบอย่างอย่างเคสเนี่ยเนาะก็พอดีแหละ เพราะว่าอันเนี้ยเลือกให้แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่รุ่นธรรมดารุ่นฟูลเนี่ยมันจะเติมพอดีเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเห็นไหมเนี่ยดูด้านข้างเห็นว่ามันก็ออกมาเต็มเต็มที่แล้วไม่อย่างนั้นใหญ่กว่านี้ใครไปใส่สองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันก็จะล้นออกไปแล้ว คือทำได้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่ระยะยาวมีปัญหาเจอเยอะถ้าใครใส่ซิลิโคนกว้างเกินตัวซิลิโคนมันใส่ได้แต่สุดท้ายมันอาจจะมีเรื่องของการพับ พับพับตัวเพราะว่าที่เรามีนิดเดียวแต่ซิลิโคนกว้างเกินเนี่ยมันจะมีการพับตัวแล้วก็สุดท้ายไอ้ที่ตรงที่มันพับเนี่ยมันแตกมันรั่วได้นะหมอก็จะไม่แนะนำนะถ้าใส่ใหญ่เกินตัว หรือใครใส่ใหญ่เกินตัวก็คอยเช็คดูเรื่อยๆแล้วกันนะว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสูงสูงหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็ ประมาณไซส์เนี้ยสองร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับเป็นไซส์ที่พอดีตัวเนาะคือเขาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรว่าต้องตัวเลขเท่านั้นเท่านี้มาก่อนใช่ไหมแค่บอกว่าขอที่แบบ
ใช่
สวยธรรมชาติปลอดภัยพอดีตัวไม่เป็นบล็อกไม่เวอร์ขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าบางที่ก็ทำมาแบบอ๋อเน้นเป็นขอบขึ้นมาซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ชอบแนวนั้น อันนี้เราถึงแม้จะเลือกทรงกลมเราก็มีการไปยืดเนื้อด้านบนทำให้มันไม่เป็นขอบเป็นบล็อกขึ้นมาสองกล้องนะมันจะสามารถยืดเนื้อด้านบนให้มัน slope ขึ้นมาได้นะครับก็จะได้ ตามนี้เลยเนาะสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยห้าเพราะสองข้างไม่เท่ากันก็สองคนทั่วๆไปสองข้างมันจะไม่ค่อยเท่ากันหรอกกระดูกของคนเราไม่เท่ากันเคยรู้ตัวมาก่อนไหมว่าหน้าอกสองข้างเราไม่เท่า
เคยทราบมาค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาเกิดกับตัวเอง
มัน คนส่วนใหญ่ก็ไม่เท่านะอืมก็แต่ของเราที่วัดส่วนใหญ่ก็จะห้าคน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้คนละไซส์กันนะฮะแล้วเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะในการที่จะเปลี่ยนไซส์ไม่ให้เท่ากันเนี่ยเพราะว่าบางที่เขาก็จะมีนะ ไซส์ไม่เท่าคิดตังค์เพิ่มแล้วกันคือคนครึ่งหนึ่งอ่ะไซส์มันไม่เท่าไงจะไปคิดตังค์เพิ่มมันก็ดูไม่แฟร์เท่าไหร่นะหมอว่าก็ยังไงเราก็ต้องปรับให้มันเท่ากันนั่นแหละก็เปลี่ยนสองร้อยยี่สิบข้างหนึ่งสองร้อย ห้าซีซีข้างหนึ่งนะก็สามารถทำให้มันกลับเข้ามาใกล้เคียงกันได้โดยที่ไม่ใหญ่เกินตัวแล้วก็ร่องอกหนึ่งนิ้วมือเนาะ พอดีนะครับไม่ไม่แฝด ก็ต้องระวังเรื่องนมแฝดด้วยเพราะว่าถ้าดูรีวิวต้องดูรีวิวแบบบาร์แบบเนี้ยที่มันไม่ไม่ใส่บาร์ดันเพราะว่าหลายที่ดูหลายคนดูแต่บาร์ดันดันทรงสวยถอดลงมาอ้าวบางทีมันแฝดติดกันหรือว่ามันห่างไปก็มี แต่อันเนี้ย เรียกว่าพอดีตัวพอแล้วก็พอดีตำแหน่งด้วยนะ
ค่ะ
ไม่มีล้นออกข้างไม่มีล้นขึ้นข้างบนเราตรงกลางก็ไม่ติดกันเกินไปนะครับแผลเป็นยังไงก็โอเคดีตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะ ความนิ่มล่ะครับเป็นยังไงเริ่มรู้สึกว่าเรา เริ่ม
เดือนแรกอาจจะยังรู้สึกชาๆอยู่ค่ะแต่ว่าพอแบบมาเดือนที่สามก็แบบลองจับจับดูมันก็แบบโอเคเริ่มรู้สึกว่าเป็นนมของหนูเองแล้วอะไร
โอเคนะ ตึง อืมหลังทำอ่ารีวิวเลยตั้งแต่วันแรกๆเป็นยังไงความเจ็บความช้ำความบวม
อ๋อคือถ้าความบวมความช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเลยใช่แบบว่าไม่เขียวไม่อะไรเลยแล้วก็ถามว่าเจ็บมากไหมมันไม่ได้เจ็บแบบที่หน้าอกมันอาจจะจี๊ดๆที่แผลนิดนึงแต่ว่าไม่แบบไม่ได้
ไม่มีเลยอืม
เลวร้ายอะไรขนาดนั้นค่ะแล้วก็ฟื้นตัวเองได้ไว
อ่า อ่เนาะก็คือสองสองอาทิตย์ถ้า Dreamclinicth สองสัปดาห์เนี่ยสองสัปดาห์สามารถแบบแต่งตัวถ่ายรูปอะไรได้ตามปกติแหละเรื่องเขียวช้ำเนี่ยไม่มีหรอกเพราะว่ามีใส่สายเดนไว้ด้วยนะช่วงแรกก็ใส่แน่นอนการใส่สายระบายไว้หรือใครจะไม่ใส่แต่ว่ามันก็จะบวมมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็หลังทำมาเริ่มรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอะไรได้ปกติเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณ เดือนที่สองค่ะเพราะว่าเดือนแรกยังแบบว่าเวลาเดินเวลาอะไรอย่างนี้มันรู้สึกเหมือนแบบ ยังมีน้ำ
ยังมัน
แบบยังมีอะไรสักอย่างอะค่ะแบบมันจี๊ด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 อย่างเงี้ยข้างๆหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะตึงอ่า
ประมาณนั้น
แต่ว่า
พอเดือนที่สอง รู้สึกว่าคำคำดูแล้วมันก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินก็ ไม่ได้รู้สึกแปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วออกกำลังเนี่ยตอนแรกเขาก็กลัวว่าโอ้ทำแล้วจะออกกำลังไม่ได้แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
สามสัปดาห์ไอ้สามเดือนเนี่ยถึงจะออกกำลังแบบเต็มที่นะแต่ถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยจริงๆสามารถที่จะ เดินเดินได้แบบเดินลู่วิ่งเดินเร็วได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปใช้แรงแขนด้านบน ปกติเขาก็เล่นยิมอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันเล่นเวทอยู่เนาะก็ต้องงดไปก่อนนะใช้วิธีเดิน cardio เดินเร็วเดินลู่ไปก่อนได้ในในหนึ่งเดือนก่อนหนึ่งเดือนหยุดพักไปก่อนอย่าเพิ่งออกกำลังกายอะไรนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผ่านมาสามเดือนแล้วก็ feedback เป็นยังไงสำหรับทรงสวยๆอย่างนี้แล้วก็ ความนิ่มความธรรมชาติอย่างเงี้ยคนรอบข้างอะไรว่ายังไงบ้าง
คนรอบข้างก็คือพอเขารู้ว่าแบบหนูไปทำมาเขาเขาลองจับดูแล้วเขาบอกว่าเออไม่ไม่แข็งเลยเนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แล้วก็สวยดีพอดีตัวดีค่ะ
คุณแม่ว่าไงฮะ
คุณแม่ก็คุณแม่ตอนแรกแม่อยากให้ได้ไซส์ใหญ่กว่านี้แต่ว่าด้วยความที่แบบตัวหนูเล็กได้แค่นี้ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูส่วนตัวหนูชอบใช่
ก็ ครับซีแล้วอ่า อืม ก็คือได้ไซส์ที่เรียกว่าพอดีพอดีตัว แล้วเราทำงานได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างไหมเวลาแต่งตัวที่จะรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่ค่ะทำง่ายขึ้นมากๆเลยแบบว่าใส่นู่นใส่นี้ก็ดูมี ส่วนทรง
จะแบบสายเดี่ยวหรือว่าจะใส่บิกินี่หรือจะใส่เป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ดูธรรมชาติเนาะพอดีตัว ก็
ค่ะคุณหมอมีคำถามจากทางบ้านค่ะน้องน้องบิวขอย้ำส่วนสูงกับน้ำหนักอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า อ่า
หนูสูงร้อยห้าสิบน้ำหนักสี่สิบค่ะ
อ่าเป็นคนตัวเล็กเนาะเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ใส่ไซส์สองร้อยยี่สิบซึ่งก็เรียกว่าพอดีตัวพอดีตัวมากนะครับ
แล้วก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือมีถามว่าราคาแก้อย่างเงี้ยคุณหมอคิดอย่างไรคะ
ราคาแก้ขึ้นกับปัญหา ปัญหาว่าถ้าแก้ซิลิโคนเฉยๆอาจจะไม่ไม่ได้มี เพิ่มเท่าไหร่ สี่ห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการเลาะพังผืดเลาะซิลิโคนเก่าหรือว่าการเย็บปรับตำแหน่งหรือมันมีปัญหามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้น เป็นเอ่อขึ้นไปตาม step นะครับจากห้าหมื่นขึ้นไปนะ อ่าก็สุดท้ายแล้วกันเนาะถามให้คุณบิว อ่า บอกความประทับใจแล้วก็การเลือกเสริมหน้าอกเนี่ยเราควรจะเลือกอะไรเช็คยังไงดีบ้างนะครับ
ก็คืออย่างแรกเลยนะคะความประทับใจก็คือทำมาแล้วฟื้นตัวเร็วมากค่ะแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำไม่เจ็บค่ะแล้วก็เทคนิคการเลือกคลินิกก็คือควรทำกับหมอศัลยแพทย์เฉพาะทางนะคะ
อืมก็เลือกเฉพาะแพทย์เฉพาะทางเนาะศัลยกรรมตกแต่ง
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องเช็คกับเว็บไซต์แพทยสภาเนาะ
ใช่
อย่าไปดูแต่ Google Google ข้อมูลหลอกเยอะแยะเลยเพราะว่าใครอยากเขียนอะไรก็เขียนไปได้แต่ว่า ก็ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงของหมอไปเช็คในเว็บไซต์ของแพทยสภาด้วยนะจะได้ไม่โดนหลอกจะได้รู้ว่าเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งจริงๆนะครับซึ่งอันนี้สำคัญเพราะว่าหมอเฉพาะทางเนี่ยเขาต้องเรียนมา ห้าหก ปีเพื่อที่จะ ทำให้มันไม่พลาดตรงนี้เนาะเพราะว่าหมอทั่วไปจริงๆแล้ว แพทยสภาก็ยอมให้ทำได้แต่ว่า หลายๆคนสุขภาพไม่ดีดีเหมือนกันเนาะอย่างคุณบิวเองก็มีปัญหาเรื่องโรคซีดซึ่ง
เลือดจาง
ใช่ใช่หมอก็มีการแบบให้เลือดหรือให้กินยาบำรุงเลือดอ่าการดูเรื่องการติดเชื้อมันจะต้องเข้มข้นยามันก็ต้องเยอะกว่าปกติเนาะซึ่งถ้าแพทย์เฉพาะทางเนี่ยเขาจะรู้ว่าร่างกายคนเราอ่ะมีปัญหาได้ทุกอย่างแหละแม้แต่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแต่เมื่อไหร่มันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย หมอที่เรียนมาเฉพาะเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหา ให้มันแก้แก้ไปได้ผ่านไปได้โดยที่ไม่ไม่ได้แบบ เอ่อถ้าความรู้น้อยมันก็บางทีมีอะไรก็แก้ไม่ไหวนะครับอ๋อยังไงก็ได้ รูปสวยๆแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับจากคุณบิวนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ